ขอโทษที นั่งด้วยได้ไหม ที่อื่นเต็มหมดแล้ว
ตามสบาย
หวัดดี ฉันรอน รอนวิสลีย์
ฉัน Harry Harry potter
งั้น จริงสิ แบบว่า นายมีไอ้นั่น
อะไรหรอ
แผลเป็น
<laughs> มีสิ
ร้ายกาจ
อยากได้อะไรจากรถเข็นไหม
ไม่ล่ะ ผมมีแล้ว
รอมาเลย
ว้าว
เม็ดที่บดเยลลี่เม็ดทุกรส
ทุกๆรสชาติจริงๆ มีช็อกโกแลตกับเปปเปอร์มินต์ แล้วก็มี ผักขมด้วยกับตับและม้าม จอร์จสาบานได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยกินรสปีศาจด้วย
ไม่ใช่กบจริงใช่ไหม
มันเป็นเพราะคาถาจริงๆ เราอยากได้การ์ดน่ะ ทุกๆกล่องจะมีการ์ดพ่อมดแม่มด ฉันสะสมไว้ตั้ง500ใบ ระวัง โชคดีชะมัด มันจะโดดได้ดีเพียงเริ่มต้น
ฉันได้ double draw
ฉันมีรูปเขาตั้ง6ใบ
เฮ้ย หายไปแล้ว
นายจะให้เขาอยู่กับนายทั้งวันอย่างนั้นเหรอ นี่คือหนูสแครปเปอร์ น่าสมเพชว่าไหม
แค่นิดหน่อยเองนะ
ฉันเคยลองเสกให้มันเป็นตัวสีเหลืองอ่อยด้วย อยากดูไหมล่ะ
อยาก
แสงแดด
มีใครเห็นโคบ้างไหม คนที่ชื่อเนวิลทำหายน่ะ
ไม่เห็น
อุ๊ย กำลังจะร่ายเวทมนต์อยู่เหรอไหนขอดูหน่อยสิ
แสงแดด ดอกเดซี่ และเนยสุกองเรือง จงเปลี่ยนหนูหน้าเศร้าตัวนี้เป็นสีเหลือง
แน่ใจเหรอว่าท่องคาถาถูก ไม่เห็นจะเข้าท่าเลยว่าไหม นี่ ฉันเคยลองเสกคาถาง่ายๆดูสองสามบทแต่ก็ได้ผลทุกที ยกตัวอย่างเช่น Oculus Reparo ยังดีกว่าใช่ไหมล่ะ ตายละ เธอคือ Harry potter ฉันเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ แล้วเธอล่ะ
Ron วีสลีย์
ยินดี เธอสองคนเปลี่ยนเป็นชุดคลุมได้แล้ว เรากำลังจะถึงในไม่ช้า อ๋อ จมูกของนายเปื้อนด้วยละจะบอกให้ รู้หรือเปล่า ตรงนั้น